สวัสดีค่ะ ง่ายๆสไตล์เป็นมาแล้วนะคะ วันนี้เราซื้อขาหมูมาหนึ่งกิโล เราทำขาหมูพะโล้กันค่ะ เรามาล้างขาหมูกันนะคะ น้ำแรกเราจะล้างด้วยเกลือค่ะ เปิดน้ำใส่เลยค่ะ วันนี้เราซื้อมาขาหนึ่ง เดี๋ยวเราจะล้างสักสองน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมการต้ม พอเราล้างน้ำสองน้ำแล้วนะคะ เรามาล้างน้ำที่สามคือน้ำร้อนนะคะ เราใส่ไปเลยค่ะ เราจะล้างเลือดของเขานะคะ ล้างเลือดล้างความคาวของเขาออกค่ะ น้ำที่สี่ ล้างอีกรอบนึงนะคะ และเราก็เตรียมตัวไปต้มเลยค่ะ เรามาทำเลยนะคะ เราล้างเสร็จแล้ว และเราก็ มาปรุงกันเลยค่ะ ไม่ต้องผัด ไม่ต้องทำอะไร ปรุงอย่างเดียว ผงพะโล้ค่ะ โรยไปเลย โป๊ยกั๊ก กะ ไม้อบเชยค่ะ เกลือค่ะ สองช้อนค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ สองช้อนค่ะ พริกไทย หน่อยหนึ่ง น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วหน่อยนึงค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ จุดไฟค่ะ โรยด้วยซีอิ๊วดำหน่อยนึงค่ะ ให้มีสีสัน และคน พอประมาณ เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ โรยลงไปเลย วันนี้ไม่มีรากผักชีนะคะ เราใส่กระเทียมทุบลงไป ใส่พริกไทยหน่อยนึง แล้วก็ปรุงรสเลย ให้เค็ม มากกว่าหวานนะคะ เพราะวันนี้เราจะทำขาหมูพะโล้ พอเริ่มจะมีฟองนะคะ เราก็ช้อนฟองออกนะคะ ความคาวของ ขาหมูนี่ คือตรงฟองค่ะ เอาออกเลย ว้าว สุดยอดเลย กดกระดิ่งและติดตามแป้นด้วยนะคะ